สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม พศ 2565 นะครับ ณ สวนป่าคันนาบิดรบรรดาสร้างนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตต้นซิลิโคเต้ครับ ปลูกไว้ 1 ปี 1 ปีกับอีกสัก 3-4 เดือนนะครับ ต้นนี้ก็จะสูงประมาณราวๆ 120 เมตรนะครับ 120 เซนติเมตรนะครับ ช่วงนี้จะเป็น ต้นหนาวครับ ใบก็จะร่วงโรยรานิดนึงนะครับ โตดีนะครับ ปลูกไว้ในสวนนี้ก็จะมีประมาณอยู่ 50 กว่าต้นนะครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ คะเคล้ากันนะครับ โตได้ดีมากเลยครับกับพื้นที่ แห้งแล้งใน ทุ่งกุลาร้องไห้นะ ซิลิโคเต้เป็นไม้เนื้อ ปานกลางนะครับ ลายสวยจัดมากนะครับ ลายลึกลับน่าค้นหานะครับ ใบก็จะสักๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆต้นคลอเดียนะครับ อยู่ในวงเดียวกันกับคลอเดียนะครับ แต่ซิลิโคเต้จะลายสวยเด่นชัด และค่อนข้างมีราคา ที่แพงกว่านะครับ ไม้ส่วนใหญ่ก็จะไปทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงนะครับ แล้วก็ทำพวกเครื่องดนตรีนะครับ พวกกีตาร์นะครับ เป็นต้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากมีไว้ติดสวนนะครับ ตอนนี้เมล็ดก็ยังพอหาซื้อได้นะครับ เมล็ดก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท แล้วแต่ การนำเข้าและความสมบูรณ์การคัดเกรดของเมล็ดนะครับ ที่สวนของเรานี่ก็น่าจะประมาณ ปีใหม่ก็น่าจะออกลูกนะครับ ออกดอกแล้วครับ ลำต้นปีกว่านะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ ปีนี้ฝนตกชุกมาก ลำต้นปีกว่า หน้านี้จะไม่สวยจะใบจะสวยช่วงเดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ ใบก็จะสวยมาก ใบแข็งนะครับ แล้วก็ปลายใบนี่ก็คม แล้วก็มีขนนะครับ ศัตรูพืชน้อยครับ การดูแลรักษาถือว่าดูแลง่ายเลยครับ ออกลูกทั้งปีนะครับ ถ้าได้ออกลูกติดลูก ก็ประมาณ 2 ปีก็จะติดลูก ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ณ สวนป่าคันนาบิดรมันดาสร้าง สวัสดีครับ